ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเอฟซีทางช่องของสงกรานต์นะคะ มื้อนี้จะพาไปตามแนวทางโค้งสุดท้ายของแม่ไลค่ะพี่น้อง ได้ยินว่าแม่ไลว่าฝันดีคัก ฝันว่าได้อุ้มฮอดเด็กน้อย ฝันว่าเด็กน้อยฮากใส่พี่น้อง เพิ่นว่าฮากใส่จั่งซี้ เพิ่นว่าหรือว่าเลขจะเข้าแล้วพี่น้อง เพิ่นให้ไว้ตาต้นงวดนะคะ แล้วงวดนี้เพิ่นก็ว่าเพิ่นซื้อตัวนี้ว่าซั่น เน้นตัวเดียว หางเดียวค่ะพี่น้อง จะเป็นตัวใดนั้น เฮาไปตามกันเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะแม่ สวัสดีนะคะ โค้งสุดท้ายแล้วแม่ มื้อนี้โค้งสุดท้ายแม่ให้เลขไว้ แม่ได้เสี่ยงบ่ก่อหึ ว่าเสี่ยงอยู่เดิเนาะ
ซื้อไว้ก็มันก็สิอันอยู่หัวบ่อนนอนเฮาตั๊ว
เพราะว่ามื้อชุดนั้น
ก็เลยมาซื้ออัน 904 กับอัน 28 นี่ คือยังฝันว่าได้อุ้มเด็กน้อย ว่าผู้ชายผู้ใหญ่ใหญ่หักเอียะดี เอียะเต็มตนเต็มตูเนาะ โอ้ย สมัยเอียะใส่แม่ใหญ่คักแท้บัดนี้ว่าซั่น เอียะมันก็สิบ่ออกอยู่ติว่า
คันว่าเอียะมันก็ออกแล้วล่ะ
ยังว่า ออกอันเอียะออกบ่คักดีบักน้อยๆ นี่นะ
แล้วก็ใส่ถืกแม่ แม่นบ่ ฮะ ฮากถืกแม่
ฮากถืกนี่
อ๋อ มันก็ซ้ำถืก
จะมาฮากถืกแม่คักแท้
อ๋อ ซ้ำถืกแล้วเด้ค่ะแม่
ยังว่า
ซ้ำถืกแล้ว คันว่าฮากแล้วก็ถืกแม่นำ
ฮากออกบ่คักคนนี้ ผู้ใหญ่ใหญ่บักอันนั้นน้อยนั่นน่ะ บักใหญ่
หรือว่าเลขสิมีหนึ่งอีก มีเด็กน้อย อุ้มเด็กน้อย ได้เด็กน้อย เทิงแม่ก็ได้เด็กน้อยแม่นบ่ อุ้มเด็กน้อย
อุ้มก็มาเอียะใส่
โอ้ย
เอียะ
เลขเข้าแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย บาดนี้
เอียะใส่บักคักพุ้นล่ะว่า ได้เอาผ้ามาตุ้มเอา
แล้วบัดนี้อายุแม่ตัวใด
อายุแม่ก็ 72 แล้วบ่
อายุแม่ 72 ต้องเอาอายุแม่นำเด้อนี่ เพราะว่ามันฮากใส่แม่แล้วแม่ได้อุ้มแม่
72 ปี
72 เนาะค่ะเนาะ อายุแม่ แต่ว่าอันที่แม่ให้ไว้ต้นงวดน่ะ คือแม่ซื้อไป
ซื้อแล้วอยู่
ซื้อไว้แล้วแม่นบ่
ซื้อตัวละ 70 บาท
ซื้อ
ซื้ออัน 36 ก็ซื้อ
มีตัวใดแน่
36 ก็แล้วบ่ 336 นะ
ซื้อตัวนี้แม่นบ่
ซื้อตัวนี้แล้วบ่นะ ยืนอันนะ เบิ่ง มันเฮา
อันที่ให้ไว้แล้วเนาะ
เฮาให้เฮาเอาลงเลยสิล่ะ
ค่ะ 36 เลขดัง
นี่ นี่ นี่
นี่ 36
นี่ 64
แต่ว่าแม่
21
เลขสามตัวแม่บ่ทันได้ให้หนู ต้องเอาเลขสาม
เอาเลขสามตัวนำ 336
336 เนาะ ให้เพิ่นไปนั่น เอาบ่ขยายให้เพิ่น
ให้เพิ่นนั่นตัดเอา
ให้เพิ่นตัดเอา
กับอัน กับ 9 อัน 04
336 นั่นสิเขียน 39 พี่น้อง
มันจะเป็น 39
เออ กับอีหยังก็แม่
กับอัน 904 กับ 28
904 แล้วก็ 28 ว่าติ
28
แต่ว่าตัวที่แม่ซื้อไว้นี่ ตัดเล่นแล้วเรียบร้อย
เล่นแล้ว สามตัวก็ซื้อแล้ว สองตัวก็ซื้อแล้วนะ
90 นี่ก็ซื้อแล้วบ่
แต่ว่าอัน 49 กับ 21 นี่ อันบ่ทันได้ซื้อ ซื้อตั้งแต่ตัวนี้
อันนี้คือแยกแล้วแม่นบ่แม่ ตัดแล้วแม่นบ่ 40 ก็ซื้อแล้วแม่นบ่ 04 นี่
ซื้อแล้ว
09 ก็ซื้อแล้ว
บ่ได้ซื้อ 09 ซื้อแต่ 904 เท่านั้น
ซื้อเลขสามตัว
ซื้อแต่ 04 40
อ่ะ ให้พี่น้องตัดเอาเด้อค่ะ
ตัดเอา ตัดเอา
90 หรือจะเป็น 60 ก็ได้เนาะค่ะเนาะ
แม่น
มัน 9 กับ 6 ก็มันก็เป็นตัวเดียวกันนะคะ 04 36 ก็มีอยู่ 33 เด้อค่ะ พี่น้องตัดเล่นเอาเด้อ
มันเลยซื้อง่ายอยู่
28 มาจังไดแม่
โอ้ย ก็ว่าอันหลานชาย อันว่าฝันว่าหลานชายผูกคอตายแล้วเนาะ
เอาติ
ก็แม่นอันอายุ 28 ปี
อายุ 28
เออ
โอ้
บ้านเลขที่ก็ 264 นี่
อ๋อ 64 เฮาเอาลงไป
เออ แล้ว เฮาเอาลงแล้ว 64 นั่นน่ะ เพราะว่าแม่ก็ได้มา 64 ก็เลยมาตรงกันนั่นนะ
อายุแม่เนาะนี่เนาะ
อายุแม่ 72 ปี มันฮากใส่ไง
มันฮากใส่เด็กน้อย ได้อุ้มเด็กน้อย
อุ้มเด็กน้อยผู้ใหญ่
จะตีบ่คันเด็กน้อย
เด็กน้อยก็ตีหนึ่งจ้ะเนาะ
หนึ่งหยังล่ะแม่
ก็สิ 14 ไปจังซี่ติ
เป็นเด็กน้อยผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย แก้มเป็นเขา
เอา สิบ่เป็น
ผู้ใหญ่
15 16 ติ
จักแล้ว
ผู้ชาย
หาก 16 ก็มีอยู่เด้อ หากว่าได้ลง เอาลงหรือ 16 นะ เอาเลย 16
เพราะว่ามันเป็นเด็กน้อยผู้ชายมันก็ต้อง 16
อยู่นั่นเขียนไว้อยู่ 16 เขาก็ทันได้ลง
แต่ว่าคิดว่าสิซื้อ
เออ สิซื้ออยู่ 16 กับ 21 ก็สิซื้ออยู่
หลายโตก็ให้เขาเจ้า
ให้เขาเจ้าแยกแยะเอา
เขาเจ้ามัก
เจ้าสิมักตัวใดเนาะ
ตัวใดก็
แต่ว่าหันน่ะซื้อ 994 บ่ซื้อ 2 ยังว่าบ่ได้แยก ยังว่าว่าหัน หากก่อนน่ะ 79 ก็ตรงเปี้ยเนาะ วาลีก็มาดิ
เต้
วาลีก็มา
มาหาแม่แล้วบ่
เออ มากับอัน
มาก็ให้เพิ่นโลด
หา เป็นหยัง ให้คือเก่าแล้วบ่ กับอี
แต่ว่าก็ให้หนูนี่ช่องน้อยนำแน่
ยังว่า เขามันหลายช่องเด้สี่ช่อง
โอ้ยเขาเจ้ามัน
มีแต่ช่องใหญ่ๆ หลายช่อง เอาแม่ เขาใครแน่เนาะ สิให้แม่บักหลายพุ่นล่ะ อุตส่าห์มันมามื้อนั้นเนาะ อีวาลี
เออ มา นั่นล่ะ เขาเจ้ามันมีหอกแล้ว เว้าซื่อ
แม่เขาดูเลยดิวาลี ซั่นดอก เพิ่นยังมือน้อย ซั่น โอ้ย อยากอันหนูบ่ได้มาว่าหั่น ซั่นมันว่า
มือน้อย
79 ก็ตรงเปี้ยเนาะ
ถึงเขาเจ้ามันเอฟซีมันหนาแน่นแล้ว เอฟซี
หลายดี เอฟซีเขาหลายอัน
จ้ะ
สี่อัน
แต่เขาก็บ่ไปเว้าหาเขาเจ้าดอก เขาก็ เออ ให้กันไป
ลืมมาหาแม่ ว่าซั่นมันว่ามื้อนั้น
จ้ะ แบ่งกันปันกันไป แม่ก็มีแค่นี้บ่ค่ะ
แม่
แค่นี้ล่ะ หรือว่าจั่งใด
ส่ำนี้ล่ะ
กับซุมเก่าเนาะค่ะเนาะ
เออ กับซุมเก่าก็เอาไปแล้ว ซุมเก่า
ต้นงวดนั่นก็อย่าถิ่มอย่าปา
บ่แล้ว
46 กะ
กับ 36
36 นี่ โอ้ สิซื้อได้บ่เนาะ 36 พี่น้องเอ้ย หาซื้อเอาเด้อ
มันอั้นหมดเลยเนาะ บ่มี มันอั้นหมดแล้วตัวนี้
ถาม
อันนี้ซื้อตั้งแต่หัวปีพอดีนี่ ซื้อตั้งแต่ทีแรกเลย
แต่ว่าแม่ได้เจาะจงเสี่ยงบ่ค่ะ
เสี่ยงเบิ่งหยังว่ามันฝันดี
เสี่ยงตัวสองตัวนี่บ่ หรือจั่งใด
ก็อันนั่นล่ะบ่ มีแต่ 6 3 อันก็
36 นี่ล่ะบ่
กับอันเจ้าเขียนลงนั่นล่ะบ่ อันหากรนั่นล่ะ
กับ 64
36 นี่ไสก็บ่มีอาขายแล้ว หมด นี่
ของแม่ 61 แม่ก็ให้แล้วตัวนี้ เออ
ให้แล้ว
70 ก็ให้แล้ว 21 ก็ให้แล้ว
ก็ 64 36
แต่ต้นงวดเด้อพี่น้อง มันก็จะมี 64 21 36 ตัวเน้นๆ เลย แล้วก็ 61 นำอยู่ตัวนี้
เฮงๆ เป่งๆ เด้อเถิน
เอา มันก็เข้าที่แม่มาได้เด็กลูกน้อยแหม อัน 61 แม่ให้ไปแหม
เนาะ
เออ มันมาเข้าตัวพี่น้องนี่ เข้ากับ
แต่ว่าแม่พันละซื้อซื่อๆ อยู่เดี๋ยวนี้ แม่
อุ้มเด็กน้อย
แม่พันละซื้อแต่ 21 กับ 61 นี่แหละอยู่เดี๋ยวนี้ 64 แม่ก็ซื้อกับ 36
70 นี่ซื้อบ่คะ
70 บ่ทันซื้อ เขาว่า
แต่ว่ามันเข้าแล้วล่ะนี่เนาะ พี่น้อง เบิ่งเอาเด้อค่ะพี่น้องนี่ล่ะ เออ มันก็เลยบ่มีหลายโตเนาะ
บ่มีหลายโต
จะลงเพิ่มก็คืออายุแม่
เพราะว่ามันฮากใส่แม่
เออ มันฮากใส่กะคาเทียมันออกอายุตะเก่านะคะเนาะ เลขบ้านแม่ก็
134
134 เอาไว้ก่อนค่ะ ผู้ใดมักก็จัดเด้อค่ะพี่น้อง
แยกแยะเอาตัว เลขบ้าน แยกออกไปตัว
ให้เพิ่นตัดเล่นเอา เลขบ้านก็134 หรือจะเป็น 14 หรือจะเป็น 13 หรือจะเป็น 34 ก็ได้เด้อพี่น้อง เว้าหลายโตกะคาเทียเพิ่นมักโตใดก็ให้เพิ่นจัดเนาะ ก็บ่แม่นว่า
เอาเพิ่นเน้นก็เน้น 36 ไปเลยวะ
เน้น 36 ตัวนี้เนาะแม่เนาะ ตัว 336 นี่เนาะ
336
เพราะว่าอันนี้เฮาบ่แยกให้
เน้นตัวนี้
ให้เพิ่นแยกเอา เด็กน้อย หรือว่าเพิ่นมาย้ำอีก เพราะว่าแม่ให้ไว้ 61 หรือว่ามาย้ำเอาเด็กน้อยมาให้แม่นี่ เด็กน้อยผู้ชายมันก็เลยมาเป็น 16 ให้กลับ
แม่นติ อันงวดพันว่าอันไปขัวเอาหอยนั่น
เออ
พันคิวบันไดเขาบ่เอา
นั่นแหละ ก็สิคล้ายๆ กันจังซี่แหม กะขอสรุปนะคะเนาะ
จ้ะ
แม่ก็ฝันได้ส่ำนี้ ฝันดีอยู่เนาะ ฝันว่าได้เด็กน้อย แล้วก็เด็กน้อยได้ฮากใส่พี่น้อง ฮากใส่ถืกแม่เต็มๆ เลยว่าซั่น มันบ่แม่นเข้าเต็มๆ ล่ะติพี่น้อง เอา ขอสรุปนะคะ เลขแม่กะ
เฮงๆ เป่งๆ เลย
นี่ล่ะค่ะ แม่เพิ่นก็ให้มาสามตัวเด้อค่ะ สองหางเด้อพี่น้อง 336 นะคะ แอดจะไปเขียน 339 พี่น้อง แต่อย่าลืมเด้อค่ะ กลับหัวกลับหางเอาเด้อค่ะพี่น้อง
ตัวเดียวกันเด้
แม่น 6 กับ 9 ตัวเดียวกัน อาจจะเป็น 339 ก็ได้เด้อ แม่เน้นตัวเดียวหางเดียวค่ะพี่น้อง อีกตัวหนึ่งก็คือ 904 นะคะ เพิ่นซื้อแล้ว เพิ่นฝันดี เลยว่าเด็กน้อยฮากใส่แม่ ถืกแม่ ก็เลยเอา 72 อายุแม่ไว้นำ แล้วก็เลขบ้าน 134 นะคะพี่น้อง แม่ก็ตื่มให้อีกสองตัวก็คือ 28 16 นี่ก็คือเพิ่นอุ้มเด็กน้อยผู้ชายนะคะ ก็เลยตีให้เพิ่น ก็เลยเอาใส่ลงไว้ 16 นำค่ะพี่น้อง เอาโชคโชคหมานหมานนำแม่ไล โค้งสุดท้ายนะคะ
โค้งสุดท้าย
ตัดซื้อเอาเด้อพี่น้อง มักตัวใดก็จัด ขัดกะผ่านเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางค่ะ เป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเฮาค่ะ กะเฮงๆ ปังๆ หมานๆ เด้อพี่น้อง โชคโชคหมานๆ
เข้าอีกได้อเข้าไปติ
จ้า เอา แม่อวยพรให้เพิ่นแหน่
ให้เขาให้โชคให้หมานนั่นตัว บัดนี้
ให้ร่ำให้รวย
ให้ร่ำให้รวย เฮงๆ เป่งๆ กันตัว
ให้ได้ปลดหนี้นำกันเนาะ
ปลดหนี้ปลดสิน ให้ได้มาสร้างมานั่นนำเพิ่นตัว
จ้า ผู้ใดถืกก็ขอให้มีกำลังใจ
มีกำลังใจให้แม่ตัว
เออ เอา
เล็กๆ น้อยๆ ตัว
จ้า อ่ะ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีนะคะ